ครับสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องมดสุภูสุคน,นะทั้งพี่น้องฝั่งไทยหรือพี่น้องทา้งฝั่ง,งลาวที่ว่ากําลังเข้ามาหับสมคิดหนี่เนาะกาเมื่อนีนเนาะกาบ่มีอย่างหลายเพียงแต่อยากจะออกมาขอโทษนำเอฟซีทุกทุกคนเนาะโดยเฉพาะก็แมนเอฟซีพี่น้องทั้งฝัง่งประเทศไทยของพวกเขาเนะก็คือเกี่ยวกับคลิปหรือว่าเรื่องมือก้อนหนานี้ชที่ว่าข้าพเจ้าได้เฮ็ดลงไป่นเนาะ ที่ข้าพเจ้าเฮ็ดคลิปนั้นลงไปเนาะก็คือลักลักกับด้วยความจีวะหูเทาบ่เถึงการั่นแหละเนาะซึ่งมันก็เป็นความผิดพลาดของข้าพเจ้าเองในความจีวะหูเทาบ่เถึงการก็เลยเฮ็ดคลิปนั้นน่นลงไปเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนํำเอฟซีทุกๆคนโดยเฉพาะ็แม่นเอฟซีจากทางฝั่งของประเทศไทยเนาะกามันก็ดังที่ว่าไปแ่นแหละ มันถือเป็นความผิดพลาดของโตคาพระเจ้าเองเพียงผู้เดียวนี่แหละก่ะเนาะกเลยาจะออกมากราฟขอโทษนํำทุกๆคนอีกตื้มเชือหนึ่งกับวสางซีว้าคำใดนอกจากกล่าวคำว่าขอโทษขออาภัยนํำทุกๆุกคนเนาะกัต่อไปกับพยายามปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นจะพยายามชีว่าจะบ่เหตุคลิปแนวชีว่ามันมีเสียงกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการอน,นันต์แบบนี้อีกแล้วเนาะ แต่สิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่งใช่ว่าา้าพเจ้าอยากจะขอบอกขอบใจน้ำเอฟซีทุกๆคนเนาะก็คือในคำแนะนำต่างๆใช่ว่าเฮตไทยข้าพเจ้าหันได้ฮับหูลายขึ้นเกี่ยวกับวัฒนธรรมของทางฝั่งของประเทศไทยแล้ยอะว่ามันเป็นไปเป็นมาเนอะใดมันแตกต่างจากบาทของข้าพเจ้าเนอะไดคือชิพานมากข้าพเจ้าก็โบเคยฮับคู้เหลืองนี้มาก,ก่อนเนาะ ก็คือดังชีว้าไปมันก็เป็นความผิดพลาดในความชีวะหูเทาบ่เทิงการของข้าพเจ้าเองเนาะตัวนั้นเนาะก็เลยอยากจะออกมาขอบใจน้ำเ c ซทุกๆคนชีวาเฮ็ดใ้ข้าพเจา้าฮนได้ฮับรู้ทางเป็นวัฒนธรรมทางเหลืออาหารการกินของทางประเทศไทยเนาะคือิ่นทือเรื่องนี้เฮากันเลยอ่าเฮ็ดไทยเข้าได้ฮับรู้ลายขึ้นติมตัวนั้นก็นต้องขอบอกขอบใจน้ำเอซทุกๆคนเนาะ ล้วก็ต้องขอบอกขอบใจน้า f อทุกๆุคนชีว่าเข้าใจข้าพเจ้าแล้วก็ให้กาลังใจตลอดมาเนาะจนถึงทุกวันนี้นี่ข้าพเจ้าก็ต้องกราบขอขอบใจน้า f อทุกทุกคนเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงแต่เท่านั้นเนาะอยากจะออกมากราบขอโทษน้า f อโดยเฉพาะก็คือ FC จากทางฝั่งประเทศไทยเห็นแหละเนาะขอโทษในความหูเทาบ่เถึงการของข่าพระเจ้าเองเนาะกราบขอโทษขออภัยน้าทุกคนหลายๆ